สวัสดีครับ ผมนายเกรียงไกรวันหอม คุณครูในกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม รับบทพิธีกรในวันนี้
เออ
ซึ่งตัวเองก็เป็นหัวหน้าหมวดสังคมศึกษาด้วยนะครับ
เออ
ตอนนี้ กำลังจะเข้าสู่การประเมิน ความ
เชี่ยวชาญ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ประเมินครูผู้ช่วยรอบที่2นะครับของผมตัวผมเอง
เออ อือฮึ
นะครับ ซึ่งกิจกรรมที่ผมทำก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งด้านหลังตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปกิจกรรมที่ผมทำ
เออ
ในตลอด 6 เดือนที่ผ่านมานะครับอันนี้
เป็นร่องรอยเชิงประจักษ์
ใช้ร่องรอยเชิงประจักษ์ครับ ตลอดระยะเวลา 6 เดือนนะครับ
มีรางวัลอะไรบ้างคะครูเกียง
เดี๋ยวรางวัลเราอุบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตอนท้ายคลิปนะครับ
อุบไว้ก่อน อ่ะฮะ
ตอนนี้เราไปชมผลงานของนักเรียนก่อนแล้วกัน
อันเลิศ
นะครับมาฝั่งนี้เลยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นผลงานกิจกรรมของนักเรียนนะครับ
อ่ะฮะ
อย่างเช่นจะเห็นว่าเป็นรูปนาฬิกา
อืม อืม
นะครับ จะเป็นเรื่องราวที่กระผมเนี่ยสอนในเรื่องของการเทียบศักราชเปลี่ยนพศเป็นคศ
อืม อ่าฮะ
หรือเปลี่ยนคศเป็นพศอย่างนี้นะครับมีการบวกลบด้วย543
อ่าฮะ
หรือบวกด้วย543 อะไรอย่างนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของขยะนะครับ
อืม
การแยกประเภทขยะนะครับ การแยกประเภทขยะมันมีอยู่ 4 ประเภทเลยนะครับ มีขยะอันตรายนะครับ ขยะทั่วไป
อืมน่ารักมาก
นะครับ ขยะรีไซเคิลและขยะที่ย่อยสลายได้หรือขยะอินทรีย์นั่นเองครับ
เออ
นอกเหนือจากนี้แล้วยังมีในเรื่องของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นวันวิสาขบูชา วันมาฆบูชาซึ่งผ่านมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็วันอาสาฬหบูชาด้วยนั่นเองนะครับ
อ่าฮะ
ก็เป็นงานเด็กๆ นอกเหนือจากนี้แล้วเรายังมีแฟ้มสะสมผลงานของเด็กๆตลอด ภาคเรียนที่2นะครับ ในด้านในก็จะมีงานเด็กๆทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นงานที่เด็กๆตั้งใจทำด้วยฝีมือของตัวเอง
อืมช่ำ เอะได้ค่ะได้เสียงกระซิบมาว่าเด็กป .6 บอกว่าข้อสอบของวิชาสังคมของครูเกียงนี่ไม่ธรรมดาจริงไหมคะ
จริงครับจริงครับแบบยากมากเลยนะครับ ยากมากนะครับ
เพราะเราต้องมีการวางแผนให้เด็กไปสอบเข้ามหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ เพราะว่าถ้าเธอไม่ติวอย่างเข้มข้น
เออ
เธอก็จะไม่สามารถที่จะเข้าม.1 ได้นั่นเองนะครับดังนั้นครูเกียงก็เลยออกข้อสอบเพื่อ
เออ จัดเต็มคาราเบล
จัดเต็มไปเลยนะครับต่อมานะครับก็จะมีสื่อการสอนหลาย
เออ
ๆอย่างนะครับในเรื่องของหลักศิลา
อ่าฮะ เออ
นะครับ หลักศิลาในเรื่องของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วยังมีจิ๊กซอว์แผนที่นะครับ
อืม
จิ๊กซอว์แผนที่ที่รวมไปถึงบิงโกในเรื่องของอาณาจักรสุโขทัยด้วย
อืม เออฮะ
นะครับ ต่อมานะครับมันก็จะมีในเรื่องของงานเอกสารห้องเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบันทึกการดื่มนม
อันนี้เป็นร่องรอย อืม
บันทึกการออมนะครับ หรือบันทึกการแปรงฟันต่างๆ หรือกิจกรรมโฮมรูมในห้องเรียน
อืม
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมในห้องเรียนที่เราทำร่วมกันกับเด็กๆนะครับ
เออ
นอกเหนือจากนี้แล้วยังมีโครงงานคุณธรรมในห้องเรียน ซึ่งห้องป .4/4 ที่ผมได้รับผิดชอบเป็นครูประจำชั้นก็ได้ทำในเรื่องของออมวันละนิดชีวิตยั่งยืนนะครับ
เออ
นอกเหนือจากนี้แล้วยังมีเรื่องของโครงงานคุณธรรมในครอบครัวด้วย ซึ่ง ในชั้นประถมศึกษาปีที่4/4เนี่ยนะครับมีครอบครัวที่ร่วมโครงการอยู่ทั้งหมด32ครอบครัวซึ่งทั้งหมดในห้องเรียนเลยนะครับซึ่งเรื่องที่เราทำก็คือเรื่องของครอบครัวสุขสันต์บ้านฉันมีความสุขที่สุดนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของแผนการจัดการเรียนรู้นะครับซึ่งเราอิงตามหลักสูตรแกนกลางของ กระทรวงนะครับซึ่งเราทำมาทั้งหมด
กระทรวงไหนคะกระทรวงเวทมนต์หรือกระทรวงอะไรคะอาค่ะกระทรวงศึกษาธิการ
กระทรวงศึกษาธิการนั่นเองนะครับกระทรวงศึกษาธิการนะครับซึ่งตามหลักหนังสือของเรานะครับโรงเรียนเราใช้หนังสือของบริษัทพัฒนาวิชาการหรือพวนั่นเองนะครับซึ่งกำหนดหน่วยการเรียนรู้ออกมาอยู่ทั้งหมด9หน่วยแล้วก็ทำแผนการเรียนรู้ครบทั้ง9หน่วยเลยครับนอกเหนือจากนี้แล้วนะครับก็ยังมีเอกสารในเรื่องของการปฏิบัติงานนะครับเกียรติบัตรและผลงานของเราคำสั่งนะครับต่างๆที่เราได้รับมอบหมายจากโรงเรียนรวมไปถึงด้านการปฏิบัติงานปฏิบัติตนของตัวเองนั่นเองนะครับมานะครับต่อมานะครับ
อืม อืม เออ เออเลิศ
อันนี้เราอุบไว้แล้วตอนต้นนะครับทีนี้เรามาดู
อ่าอ่าฮะ เออเออ
ผลงานของเรากันบ้างนะครับผลงานของเราด้านหลัง ทุกท่านก็จะเห็นว่าเกียรติบัตรเรียงรายไปหมดเลยอันนี้ตลอดระยะเวลา6เดือนนะครับ
เออ เอาดีๆ6 เดือนหรือ6 ปีคะครูเกียง
6 เดือนครับ6 เดือน
เออเลิศ
นะครับเรามีรางวัลอะไรกันบ้างที่เด่นๆนะครับอันดับแรกเลยนะครับเอาเรื่องที่ใกล้ตัวเราก่อนนะครับเอาเรื่องที่แบบว่ายังไม่เยอะเลยนะครับในเรื่องของการแข่งขันรายงานการศึกษาจากสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน
เออ เออเลิศ
ครั้งที่5นะครับเราได้เป็นตัวแทนของภาค 310C จังหวัดสมุทรปราการเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันในรอบประเทศที่ผ่านมานะครับ
โชว์โลดหน่อยได้ไหมคะ
เรามีโล่ด้วยนะครับเรามีโล่ด้วยนะครับ
ปังปัง
ปังมากเลยนะครับ
ได้ข่าวว่าครั้งที่สี่ก็ชนะเลิศเหมือนกันใช่ไหมคะครูเกียง
ใช่แล้วครับครั้งที่ 4เราก็เป็นตัวแทนของภาค
เออ
310C สมุทรปราการของเรา
เออเลิศ
นะครับเป็นตัวแทนเข้าไปร่วมการแข่งขันระดับประเทศนะครับต่อมานะครับเราก็จะเป็นในเรื่องของการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนนักศึกษาเอ้ยไม่ใช่นักศึกษาสิโทษทีขออภัยนะครับ
เออ เออ
ศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่70เรามาต่อนะครับเมื่อกี้เราค้างไว้นะครับในเรื่องของ
เออ แมตช์สองแมตช์สองเออเลิศ
กิจกรรมใช่แล้วครับ ในเรื่องของกิจกรรมมารยาทไทยนะครับเราก็ภูมิใจอย่างยิ่งนะครับซึ่งโรงเรียนเราก็เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันทั้งประถมต้นและประถมปลายนะครับเข้าร่วมการแข่งขันซึ่งได้
เออ เออ
ลำดับต้นๆมาด้วยนะครับได้ลำดับที่5จากเกือบ80ทีมนะครับส่วนประถมปลายได้ลำดับที่10กลับมานะครับเราก็ดีใจเช่นเดียวกัน
เอ๊ะครูเกียงคะเขาบอกว่าคนที่สอนมารยาทเนี่ย เด็กจะมารยาทงามเนี่ยเขาจะดู role model หรือว่าต้นแบบจากคุณครูจริงไหมคะ
จริงแล้วครับดูจากคุณครูนะครับพูดเพราะนะครับยิ้มง่ายไหว้สวย
เออ เออ แล้วเขาบอกว่าการแข่งขันมารยาทเนี่ยยากมากมันต้องมีการจับสลากท่าหรืออะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะอืม
นะครับ ใช่แล้วครับใช่แล้วครับนอกเหนือจากนี้นะครับเราก็ได้ยังได้ร่วมการแข่งขันในเรื่องของมารยาทไทยก็เป็นทีมเดิมนี่แหละครับในเรื่อง
เออ
ของมารยาทไทยเข้าร่วมกับโครงการเท่อย่างไทย
เออ
นะครับร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมและกรมการศาสนานะครับเพื่อชิงถ้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับเราก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันแล้วก็ได้ลำดับที่
เออ
26 กลับมาเกือบทั้งประเทศนะครับเข้าร่วมกัน
อืม ไม่ธรรมดานะ
นะครับโอเคครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณครูเกียงได้ อ่า <laughs> ได้อ่า
ได้พาไปดูในห้องเรียนแล้วกัน
เออได้พาไปดูในห้องเรียนแต่
นะครับ
อย่าเพิ่งแต่คือก่อนที่จะพาไปดู เพราะว่าตรงเนี้ยมันงามมากให้คุณครูเกียงได้ฝากคือในฐานะที่เรารับราชการครูอยากจะให้ครูเกียงได้บอกว่าแรงบันดาลใจในการเป็นครูเนี่ยมันคืออะไรของคุณครูเกียงคะ
ผมท่องประจำใจเลยครับเต็มที่เต็มเวลาและเต็มความสามารถนั่นเองครับอันนี้ผมท่องขึ้นใจเลยครับ
ก็คือสามเต็ม
ใช่ครับ3เต็มแล้วเราจะประสบความสำเร็จดังที่ผมทำทุกวันนี้นั่นเองครับ
อ่ะต่อไปขอเชิญครูเกียงเข้า ให้ดูในห้อง
มาดูในห้องเรียนของเรานะครับตอนนี้เราเตรียมห้องเพื่อรับการประเมินนะครับอันนี้ก็จะมีบอร์ดให้ความรู้ในเรื่องต่างๆนะครับที่ถูกจัดขึ้นมานะครับส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กๆในห้องเรียนนะครับซึ่งมีเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพระมหากษัตริย์ไทยในเรื่องของสูตรคูณต่างๆในเรื่องของวันเดือนปี
เออ อืม
นะครับที่เราจัดขึ้นมารวมไปถึงวันสำคัญตางๆที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์เกี่ยวข้องกับประเพณีอะไรต่างๆนะครับเราก็
อืม่
จัดเรียงไว้ให้สมบูรณ์นะครับเพื่อให้เด็กๆได้ศึกษาในห้องเรียนนั่นเอง นะครับ
เขาบอกว่าเด็กๆป .4 ที่คุณครูเกรียงสอนเนี่ยมาช่วยกัน ถูห้องทำความสะอาดห้องด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วครับเป็นจิตอาสาของเด็กๆเด็กๆยังมี
เออน่ารัก
ยังมาบอกผมอีกว่า ครูครับผมช่วยไหมครับอันนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าเด็กมีน้ำใจที่พร้อมที่จะช่วยเราโดยเราไม่ได้บังคับเลยครับ
ใช่ ใช่ ด้านหลังคืออะไรคะครูเกียง
ด้านหลังนะครับก็จะเป็นบอร์ดแผนโครงงานที่เราไปร่วมการแข่งขันกลับมานะครับว่าเราก็จะโชว์นะครับอันนี้ในเรื่องของตะลุยป้อมผีเสื้อสมุทรจุดประกายคำศัพท์น่ารู้นะครับอันนี้ในเรื่องในโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครั้งที่ 5 นะครับที่เราไปร่วมการแข่งขันมาซึ่งได้โล่ไปแล้ว
ที่ไหนคะ
ที่กรมอู่ทหารเรือ
เออเลิศ
นะครับกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ
เลิศ ได้เจอองคมนตรีด้วยใช่ไหมคะ
ได้เจอองคมนตรีด้วยนะครับเด็กๆเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสตื่นเต้นมีรางวัลเหรียญคนเก่งเยาวชนระดับประเทศให้เป็นรางวัลกลับมาด้วย
ตื่นเต้นเนาะ ใช่ระดับประเทศ เอ๊ะแล้วบอร์ดซ้ายคืออะไรคะครูเกียง
บอร์ดซ้ายก็คือบอร์ดโครงงานคุณธรรมนะครับในเรื่องของ ออมวันละนิดชีวิตยั่งยืนนะครับ
อือหื
ที่เราจัดขึ้นมานะครับ
อ
เราก็นำไปร่วมการแข่งขันกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สมุทรปราการเขต1ที่เราไปร่วมแข่งขันมา ซึ่งเราได้ลำดับที่ 5 นั่นเองครับ
เลิศ เอ๊ะเราด้านหน้าคืออะไรคะครูเกียงอยากจะให้แนะนำหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อด้านหน้าก็จะเป็นโครงงานคุณธรรมที่เกี่ยวข้องกับห้องเรียน ซึ่งห้องเรียนของเราทำในเรื่องของออมวันละนิดชีวิตยั่งยืนนั่นเองครับ นะครับ อันนี้โบ๊ะบ้าอยู่นะ
โอ้สวยมาก
อันนี้คือเด็กๆลงมือช่วยกันทำ
เนาะ
นะครับ อันนี้เป็นฝีมือเด็กๆเลย
เป็นเกี่ยวกับการออม
นะครับใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
อันนี้ก็คือออม
เราก็จะมีปัญหาสาเหตุทางแก้ไขหรือกลุ่มเป้าหมายต่างๆที่เรา
เอ๊ะเขาบอกว่าห้องเนี้ยออมเงินเยอะเขาบอกว่าครึ่งเงินครึ่งโรงเรียนธนาคารเป็นของห้องนี้จริงไหมคะ
จริงครับจริงครับเพราะตอนเช้ามาหลังเข้าแถวเสร็จนะครับเคารพธงชาติเสร็จเราก็จะมีการออมตังค์ซึ่งเด็กๆก็จะจัดการกันเองนะครับ
เขาบอกว่า
จัดการกันเองก็จะมีหัวหน้าห้องคอยเรียกเก็บตังค์เพราะไม่ใช่เก็บตังค์สิออมต
ออมตััง
งค์ เรียกออมตังค์นะครับออมวันละบาทบ้าง 5 บาทบ้าง10
ค่ะ
บาทบ้างบางคนก็20 30
คือแบบปลูกนิสัยเด็กเขาบอกว่าถ้ามีเงินต้องแยกส่วนออกไปออมก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เออ
โดยสูตรมันก็บอกอยู่แล้วว่า รายรับ อะไรล่ะจำไม่ได้แล้ว <laughs> โบ๊ะบะมากเลยนะครับ
รายรับลบเงินออม
ลบ เงินออมเท่ากับรายจ่ายนั่นเองนะครับ
เอ อ เลิศเต็มคาราเบล
นะครับ
อ่ะก่อนที่จะประเมินในวันพรุ่งนี้มีอะไรฝากไหมคะเผื่อครูผู้ช่วยน้องใหม่ในยุคศตวรรษที่ 21 เนี้ยเผื่อแบบเหมือนฝากน้องๆให้กำลังใจน้องๆอะค่ะ
ฝากน้องๆทุกคนนะครับที่กำลังเข้า รับการประเมินครูผู้ช่วยรอบต่อไปนะครับ หรือกำลังที่จะเข้ารับการประเมินครูผู้ช่วย พี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับทำ อย่างเต็มที่เต็มความสามารถของตัวเองนะครับ เราต้องเชื่อมั่นในศักยภาพที่เราทำหวังว่า คลิปที่พี่ทำวันนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับน้องๆหลายๆคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ